In this night of starry sky, my baby told me with a sigh.
ณ ริมฝั่งแม่น้ำมูล ซึ่งเป็นแม่น้ำสายใหญ่ มีน้ำใสไหลเย็นตลอดปี คือที่ตั้งของหมู่บ้านราชธานีอโศก อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นชุมชนที่รวมกลุ่มคนที่ศรัทธาในสมณโพธิรักษ์ อันมีแนวทางการปฏิบัติที่ฝึกฝนตนเอง ตามแนวทางของศาสนาพุทธ มีการดำรงชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ทำการเกษตรปลอดสารพิษ และการบริหารจัดการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หมู่บ้านราชธานีอโศกได้รับอนุมัติจากกระทรวงมหาดไทยให้เป็นหมู่บ้านของทางการเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีเนื้อที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ไร่ จำนวนบ้าน สองร้อยสี่สิบเก้า หลังคาเรือน มีประชากรกว่า ห้าร้อย คน ในอดีตถูกเคยจัดเป็นหมู่บ้านที่ยากจน และพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมเกือบทุกปี การเดินทางเริ่มต้นจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ขับไปตามถนนชยางกูล จนเข้าเขตของเทศบาลเมืองวารินชำราบ จากนั้นขับต่อไปทางถนนสถิตนิมานการ จนพบกับป้ายทางเข้าหมู่บ้าน ให้ทำการเลี้ยวไปตามเส้นทาง ผ่านหมู่บ้านกุดระงม แล้วจะพบกับหมู่บ้านราชธานีอโศก สถานที่สำคัญภายในหมู่บ้านจะประกอบไปด้วยเฮือนศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นพุทธสถานและเป็นสถานที่ดำเนินกิจกรรมต่างๆภายในชุมชน ต่อมาคือสถานศึกษาซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองแห่งคือ โรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก เปิดสอนตั้งแต่ระดับประถมศึกษาถึงระดับมัธยมศึกษา และมีวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชาราม เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปวส และมีโหงปัว หรือโรงพยาบาล เป็นที่รักษาพยาบาลของชาวอโศกนั่นเอง ต่อมาพวกเราจะพาทุกคนไปดูบ้านเรือนและวิถีชีวิตของคนในชุมชนกัน หมู่บ้านราชธานีอโศกนั้น บ้านเรือนแต่ละหลังนิยมสร้างแบบยกใต้ถุนสูง เพื่อป้องกันหากเกิดอุทกภัย และมีรูปร่างของฐานบ้านเป็นเรือ ผู้คนจึงนิยมเรียกว่าบ้านราชเมืองเรือ ผู้คนส่วนใหญ่ฝึกปฏิบัติการดำรงชีวิตแบบเรียบง่าย มีความเป็นพี่เป็นน้อง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การแต่งกายจะใส่เสื้อผ้าและเครื่องนุ่งห่มแบบไทยๆ ผู้หญิงจะนุ่งผ้าถุง ส่วนผู้ชายจะนุ่งกางเกงทรงไทยใหญ่ สีไม่ฉูดฉาด และไม่นิยมเครื่องประดับ ชาวบ้านส่วนใหญ่จะใช้รถจักรยานและการเดินเท้าเปล่าในการเดินทางภายในหมู่บ้านเป็นหลัก
แหล่งท่องเที่ยวของชุมชน ได้แก่ น้ำตกผาแหงน เป็นน้ำตกที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติ แต่เกิดจากการสรรสร้างของมนุษย์ บริเวณลานด้านหน้าน้ำตกจะมีรูปปั้นไดโนเสาร์ ฮิปโปโปเตมัส นก และอื่นอีกมากมาย มีสไลเดอร์และหินรูปร่างแปลก แตกต่างกัน มีทั้งขนาดเล็ก ใหญ่ เรียงรายไว้ มีบันไดให้เราเดินขึ้นไปชั้นบนสุด เพื่อไปชมความงดงามของทิวทัศน์
เมื่อเห็นหอน้ำตกฟังเบิร์ด
ไม่ไม่ตรงกลางไงจีบออก อ่าหนึ่งสองสามไปแคปอเดอร์หนึ่งสองสาม อิน insert กู insert กูดิ insert
เออ เอ๊ะ ใช่ไหม
ถัดมาเป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรกรรมและแหล่งการบริหารจัดการเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศ ได้แก่ สวนทำกินและโรงเรือนเพาะปลูก ใช้สำหรับการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อนำมาประกอบอาหาร และรับประทานภายในชุมชน อีกทั้งยังมีโรงสีข้าวกล้อง โรงงานผลิตน้ำดื่ม โรงผลิตเครื่องอุปโภคและบริโภค ต่อมาคือสถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจ ทำหน้าที่จัดการขยะภายในชุมชน เศษอินทรียวัตถุนำไปทำเป็นปุ๋ยชีวภาพ ส่วนขยะที่ไม่สามารถทำเป็นปุ๋ยได้ จะถูกคัดแยกเป็นแต่ละประเภทไว้ แล้วนำไปขาย ต่อมาคือโรงปุ๋ยพลังชีวิต เพื่อผลิตปุ๋ยชีวภาพไว้ใช้ในชุมชน
อาคารบวร เป็นสถานที่ในการจำหน่ายสินค้าและบริการของชุมชน โดยจะมีร้านค้าสวัสดิการ และร้านอาหาร
ไหม อ่ะรีวิวขนมปังชุมชน
อร่อยเหาะ แต่ห่อใช่ไหม อืม
ชิ้นใหญ่มาก กินกินอิ่มเลย
อืม
อืม
เลยอะ
ห้านปันกัน จำหน่ายผักสดไร้สารพิษ และสินค้าที่มีผลผลิตจากชุมชน ยกตัวอย่างเช่น ข้าวหอมมะลิ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ว่านหางจระเข้ แชมพู และครีมนวดสมุนไพรอัญชัน งาดำ งาขาว น้ำมันพราย แชมพูและครีมนวดน้ำมันมะพร้าว อีกยังมีเสื้อหม้อห้อมและเสื้อยืดหลากหลายขนาด และกระเป๋าลวดลายต่างๆ อีกทั้งยังมีสินค้าอื่นๆล้วนแต่เป็นสินค้าโอท็อปของหมู่บ้าน หมู่บ้านราชธานีอโศกนั้นสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าเรียนรู้กิจกรรมในแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้เกี่ยวกับกสิกรรมไร้สารพิษ ผลิตภัณฑ์ชีวภาพ และการบริหารจัดการชุมชนแบบสาธารณโภคี
เพราะพวกเราอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบเดียวกันกับพวกเรา ฮอดแล้วเด้อราชธานีอโศก เย้ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ ตรงนี้เราจะพามาที่ห้องน้ำชายนะครับผมอ่าตามกันมาเลยครับ นี่ห้องน้ำชายของเรานะครับผม อ่า มามาตามมาตามมา อ่า เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อันนี้อึ้งนี่ผลักผลักเข้าไป เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นห้องน้ำจริงๆเฮ้ย
เป็นห้องน้ำจริงๆโอ้โห
ห้องน้ำห้องน้ำจริงๆ
สุดยอดมากนะคะ
ก็จะมีอ่างล้างหน้า ก็จะมีห้องห้องนึง
มีห้องน้ำจริงๆนะคะ
ห้องน้ำจริงๆผมก็ผลักเข้าได้
อันนี้ห้องน้ำจริงๆ
ยอดว่ะอุ้ยอันนี้
อ่ะอ่ะมีคนข้างใน
ข้างในข้างใน